นอน
ครับผม
นอนจริงๆครับพี่เดียวจะได้ไม่เจ็บครับ
ครับ อืม
ถ้านอนจริงเดี๋ยวพี่เดียวเจ็บครับ ผมไม่ให้ใครมาตีพี่เดียวกับพี่หมอนครับ
ครับ
ผมรักพี่เดียว
เหรอครับ
ถ้าพี่เดียวเป็นคน
เหรอครับ
ครับ
อ๋อน้องอยากให้พี่เดียวเป็นคนเหรอครับ
แต่ผมอยากให้พี่เดียวเป็นหมา
อ๋อ
ผมอยากให้พี่เดียวเป็นหมาเพราะพี่ถ้าเป็นคนไม่น่ารักถ้าเป็นหมาน่ารัก
เหรอครับ
ถ้าพี่เดียวเป็นคนพี่เดียวจะ
พี่เดียวเป็นยังไงครับ
ก็ ผมไม่อยากให้พี่เดียวเป็นคน
ทำไมเหรอครับ
เดี๋ยวพี่เดียวไม่น่ารัก
นะครับ
พี่เดียวจะพูดเก็บหูก็เหมือนกัน
นะครับแล้วไม่มีใครฟังใครใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อน้องอยากให้พี่เดียวฟังเฉยๆเหรอครับ
ใช่ครับ ผมรักพี่เดียว
ครับ ไหนกระต่ายของใครครับ
ของผม ติดอาบน้ำใส่คอ ฟ้าระวังแลดูครับนั่นคอ ไม่หอยปูปลา ไม่ชิม เหมือนหมอกค่ะหอยเรือ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหมอกฟักไข่เหรอคะ
ใช่
แต่หมอกเป็นผู้ชายนะคะ
หมอเป็นผู้ชายครับ
เหรอครับ
ใช่ครับอีเอ๋อเป็นผู้หญิงออก้าก็เป็นผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วน้องชอบใครที่สุดครับ
ชอบน้องกระต่ายครับ
ครับผม
เห็นน้องกระต่ายฟักไข่เลยครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ เหมือนน้องกระต่ายเป็นไก่เลย จับปกกา ติด หมอกหัวเปื้อนเลยเนี่ย หัวเป็นไง พี่เดียวเป็นยักษ์ดียักษ์ดีคือพี่เดียวพี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียว